สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับศรีสะเกษสร้างบ้านครับผมวันนี้เราเดินทางมาที่บ้านชาติครับตำบลผักไหมครับอำเภอห้วยทับทันครับศรีสะเกษกันเองครับผมถิ่นนี้คือดินแดนแห่งไก่ย่างไม้มะดันนะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเสร็จจากนี้เราก็จะไปลองชิมนะครับว่ามันแสบบ่พี่น้องครับมาดูบ้านหลังนี้ครับนี่ครับมาดูกันเลยครับ3ห้องนอนครับท่านผู้ชมใหญ่ๆอย่างนี้ครับ3ห้องนอนครับ2ห้องน้ำครับมันมีความพิเศษแปลกๆครับเพราะว่าบ้านสไตล์อย่างนี้ครับบ้านฝรั่งนะครับดูสีสันก็ดูมันไม่โดดเด่นครับแต่ว่ามันมีความเรียบๆซ่อนไว้ด้วยหลายเรื่องราวนะครับโดยเฉพาะห้องนอนที่คือใหญ่อลังการมากครับ3ระเบียงครับ three balcony ครับแล้วก็3ห้องนอนครับ2ห้องน้ำครับท่านผู้ชมสีแบบนี้ครับกระเบื้องแผ่นเรียบแบบนี้ครับท่านผู้ชมงบประมาณ3ล้านเท่านั้นเองนะครับผมบ้านหลังนี้จะมีพื้นที่ใหญ่โตขนาดไหนครับมีฟังก์ชันอลังการการสร้างแบบไหนครับติดตามได้เลยครับผม บ้านหลังนี้บันได5ขั้นเท่านั้นเองครับไม่ได้สูงมากมายครับด้านขวามือนะครับแล้วก็ใช้เหล็กสีดำนะครับเป็นตัวตัดกับโทนเทานี้นะครับผมครับแล้วก็โดดเด่นอีกอย่างนึงครับบ้านหลังนี้คือว่าใช้ที่ปูเห็นในเสาครับแล้วก็ในคานอย่างนั้นครับคือกระเบื้องนะครับเป็นกระเบื้องลายหินครับท่านผู้ชมเข้ามาดูใกล้ๆกันดีกว่าครับ ความสูงจากพื้นครับถึงเนี่ยตรงชั้นข้างในครับประมาณ1.10 เมตรเท่านั้นเองครับผมอันนี้คือราวเหล็กครับผมนี่อย่างที่ผมพูดถึงคือกระเบื้องลายหินนะครับ สัมผัสครับทัชก็คล้ายๆหินนะครับมีส่วนนูนส่วนเว้าครับผมบ้านหลังนี้ออกโทนเทาครับบ้านหลังนี้สีสันไม่ค่อยฉูดฉาดครับไม่ค่อยเตะตาเท่าไหร่แต่ว่าแฝงด้วยความเรียบง่ายครับบ้านหลังนี้คือบ้านฝรั่งครับ This is a ฝรั่ง house อันนี้เป็นมุกครับ ขึ้นมาปุ๊บครับระเบียงตรงนี้ครับขนาด3เมตรคูณ4เมตรครับผมกระเบื้องพื้นก็ดูเรียบๆนะครับออกโทนเทาครับไม่ได้ฉูดฉาดครับสีครับท่านผู้ชมออกโทนเทาครับด้านในจะเทาหรือเปล่าครับเราก็มาลุ้นกันครับผมเดินวนเข้ามาตรงนี้ครับผมตรงนี้ประมาณ1.50 เมตรครับท่านผู้ชมระเบียงนี้กว้าง1.50 เมตรแล้วก็เดินเข้ามาข้างในครับ นี่ครับผมท่านผู้ชมเป็นยังไงครับความโออาครับด้านบนของผมนี่คือฝ้าหลุม2ชั้นครับแล้วก็มีไฟ chandelier แบบนี้ครับผมไฟ chandelier แบบนี้ครับในสัญญาเราทั้งหมดเลยนะครับท่านผู้ชมเราจะให้ลูกค้าเป็นคนจัดมาให้เราครับเพราะว่าความชอบของแต่ละคนความงบประมาณแต่ละคนไม่เหมือนกันครับเราไม่สามารถ สร้างความชอบของเราให้ลูกค้าบอกว่าชอบตามเราได้นะครับเพราะฉะนั้นเราถึงบอกว่าในสัญญาเราปุ๊บไฟแบบนี้ครับทุกคนต้องซื้อมาให้เราครับผม ส่วนนี้คือห้องรับแขกครับท่านผู้ชมจะอยู่ตรงกลางบ้านนะครับ ผมหันหน้าออกนอกบ้านครับตอนนี้คือด้านซ้ายมือของผมนะครับคือห้องนอน2ห้องครับด้านขวามือของผมนี่นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวขึ้นไปชั้น2เนี่ยครับผมตรงนี้ขึ้นไปชั้น2ครับห้องนี้ครับมีความแปลก กว่าที่หลายๆหลังที่เราเห็นครับจะแปลกยังไงเราอุบไว้ก่อนครับท่านผู้ชมเรามาดู2ห้องนี้ก่อนครับ โซนรับแขกตรงนี้นะครับผม5 เมตรคูณ 10 เมตรครับท่านผู้ชมมาถึงนี่มาถึงครัวนี่เลยครับต่อเนื่องครับสังเกตว่าบ้านฝรั่งส่วนใหญ่คือนะครับครัวจะแบบโอเพนไหมครับไม่มีที่กั้นนะครับท่านผู้ชมนี่ครับตรงนี้ทะลุเข้ามา ถึงครัวนี้ได้เลยครับผม ส่วนครัวแบบนี้นะครับเราก็ทำเคาน์เตอร์ให้ลูกค้า เอาบานอันนี้มาให้เราติดตั้งให้ครับสังเกตว่าถ้าบานในสัญญาหลักๆ เราจะไม่เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ส่วนนี้ท่านผู้ชม ลูกค้าก็มีที่ดูดควันเอาไว้แล้วก็เตาแบบต่างๆเขาจะมาเพิ่มเองครับตรงนี้ ส่วน ตู้เก็บของต่างๆนะครับนี่ครับตัวนี้จะเป็น ตู้แขวนนะครับผมเดี๋ยวลูกค้าก็จะติดตั้งภายหลังครับผมบ้านหลังนี้ครับอย่างที่เห็นครับความสูงจากพื้นถึงฝ้าก็ค่อนข้างจะสูงมากนะครับนี่ครับนี่คือประตู2 เมตรครับท่านผู้ชม ดูขึ้นไปครับประมาณเกือบ3น่าจะ3 เมตรครับแล้วก็ติดกระเบื้องนี่ครับอันนี้คือกระเบื้องนะครับท่านผู้ชมกระเบื้องกันเปื้อนครับส่วนนี้จะเป็นงานเพิ่มครับผมงานเพิ่มหมดเลยครับนี่คือโซนตรงกลางนะครับรับแขกแล้วก็ต่อเนื่องถึงครัวนะครับผมด้านตรงนี้ขึ้นชั้น2ได้ครับผมแล้วมีประตูตรงนี้ครับผมสามารถจอดรถแล้วเดินวนเข้ามาในบ้านได้เลยครับถ้ามาจอดรถปุ๊บสามารถถือถุงกับข้าวครับถือผักอะไรต่างๆครับมาขึ้นครัวได้เลยครับโดยที่ไม่ต้องวนผ่านห้องรับแขกครับท่านผู้ชมอันนี้คือข้อดีของดีไซน์หลังนี้นะครับผม นี่ครับคือห้องนอนด้านล่างห้องที่1ครับขนาด4เมตรคูณ4เมตรครับผมอันนี้นี่คือประตูที่เป็น product หลักๆครับในสัญญาแล้วครับเราใช้ประตูรุ่นนี้นะครับแล้วก็ ลูกบิดรุ่นแบบนี้นะครับผม หลายคนถามว่าคุณใช้วัสดุเกรดไหนครับไม่ต้องถามเกรดนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมได้ดูคลิปนี้แล้วครับไม่ต้องถามเกรดกับผู้รับเหมาทุกคนจะบอกคุณว่าเกรด A หมดเกรด A คืออะไรเกรด A ต้องมาดู detail มันด้วยนะครับว่าประตูเป็นแบบไหนแล้วก็ลูกบิดแบบไหนนะครับผมเพราะทุกคนจะบอกว่าเกรด A หมด เกรด A ต้องดูว่า detail ใน product นั้นด้วยครับผม นี่ครับเข้ามาห้องนอนห้องที่1ครับผม ห้องนอนห้องนี้ครับเปิด2ข้างแบบนี้ครับสามารถห้องนี้จะมองเห็นระเบียงด้านหน้าครับแล้วก็เห็นวิวด้านหน้าด้วยนะครับผม มาถึงห้องนอนที่1แล้วก็มาที่ห้องที่2กันครับนี่ครับลูกค้าก็ใส่ผ้าม่านใส่ผ้าโปร่งเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ประมาณนี้นะครับนี่ครับอย่างนี้คือผ้าโปร่งครับแล้วก็ผ้าม่านออกโทนน้ำตาลครับอ้อหลังนี้อย่างที่เราเกริ่นแต่แรกครับภายในก็ออกโทนเทานะครับผมลูกค้าหลังนี้คือชอบบรรยากาศแบบนี้เลยครับความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกันครับผมไม่สามารถเอาความชอบของผมมาบอกลูกค้าว่าเอ๊ะทำไมบ้านคุณดู คึมๆไม่ออกโทนขาวควันบุหรี่อย่างที่เห็นหลายๆหลังครับแต่หลังนี้ครับภายในก็โทนเทานะครับผมห้องนี้ก็ขนาด4คูณ4เมตรเช่นกันนะครับผม มาถึงตรงกลางครับระหว่างห้องนอน2ห้องนี้นะครับผมมันก็จะเป็นห้องน้ำครับเราเข้าไปดูห้องน้ำกันครับ ห้องน้ำห้องนี้ขนาด2เมตรคูณ2เมตร50นะครับท่านผู้ชมห้องน้ำห้องนี้ก็ออกโทนเทาเช่นกันครับในหลังนี้ครับท่านผู้ชมก็จะเห็นว่าอ่างหน้าตาแปลกๆครับอันนี้คือลูกค้าเอามาให้เราใส่ให้นะครับเป็นลูกค้าเลือกเองครับในสัญญาของเราก็จะบอกว่าถ้ามีการเลือกของเองเราก็จะให้เพิ่มลดกี่บาทนะครับท่านผู้ชมเราไม่ได้เอาเปรียบลูกค้าที่ว่าให้ลูกค้าซื้อมาอย่างเดียวครับเพราะในสัญญาหลักๆเราจะมีอ่างล้างหน้ารุ่นของเรามีชักโครกครับมีฝักบัว rain shower ต่างๆให้มี accessory อย่างเช่นราวพาดผ้ากระจกเงาอยู่แล้วครับผมถ้าลูกค้ามีการเปลี่ยนแปลงเราก็จะคืนเงินให้ในส่วนนั้นนะครับด้านในของห้องน้ำห้องนี้ครับตรงนี้ครับสามารถเปิดรับลมรับอากาศได้นะครับเป็นบานกระทุ้งนะครับท่านผู้ชมอันนี้คือกระจกฝ้าข้างนอกมองไม่เห็นเรานะครับเป็นกระจกฝ้าแบบนี้ครับเราก็มองไปข้างนอกเช่นกันครับสามารถเปิดออกได้ครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ลูกค้าขอเพิ่มน้ำอุ่นครับแล้วก็เปลี่ยนแปลงฝักบัวนะครับตรงนี้ก็จะมีที่วางแชมพูสบู่อะไรวางได้หมดครับผม ชั้นที่ 1 แล้วนะครับ คราวนี้เราจะขึ้นชั้น 2 กันนะครับผม อย่างที่ผมเคยบอกไว้นะครับว่าชั้นบนห้องนี้มีความแปลกประหลาดที่ไม่เหมือนคนอื่นครับ ไปดูครับว่ามีความประหลาดยังไงฟังก์ชันแบบไหนครับผม นี่ครับ ผมเดินขึ้นมาครับ มาเปิดประตูเข้าห้องครับ นี่ครับ ตรงนี้ไม่ใช่ห้องนอนนะครับผม บอกเลยว่าตรงนี้ไม่ใช่ห้องนอนครับ คือบ้านฝรั่งก็จะมีความแปลกประหลาดในดีไซน์แต่ละคนครับ ตรงนี้คือเขาเซตไว้ครับเป็นห้อง ดูหนังฟังเพลงครับ ตรงนี้เป็นห้องนั่งเล่นนะครับ ห้องนั่งเล่นขนาดนี้ครับ 5 เมตรคูณ 4 เมตรครับท่านผู้ชม นี่ครับ ตรงนี้5คูณ4 เมตร ที่สำคัญนะครับ ห้องนี้ครับมันมีต่อเนื่องไปอย่างที่ผมบอกว่า หลังนี้คือมีระเบียงกว้างๆ3จุดนะครับ เราเดินขึ้นมาคือจุดที่1ครับ อันนี้ครับมาดูจุดที่ 2 กันครับผม ระเบียงตัวนี้นะครับ 3 เมตรคูณ 5 เมตรครับท่านผู้ชม จุใจขนาดไหนครับ นี่ครับกว้างมากครับ สามารถมาตั้งเขาเรียกตั้งโซฟา ตั้งเตียงนอนได้เลยครับ แล้วก็ take view ครับ ภาษาปากีสเขาเรียกว่า take view ขออนุญาตนะครับ take view ครับก็คือเราสามารถนี่ครับ หน้าตอนนี้คือหน้าหนาวใช่ไหมท่านผู้ชมนี่ครับ มานั่งดูครับ มาดูฝูงวัว ฝูงวัวฝูงควายครับที่เขาชาวบ้านปล่อยไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ด้านหลังบ้านหลังนี้ครับมีสระน้ำมีนี่ครับ ฝรั่งคนนี้เขามีนี่ครับมี ฟาร์มผักนะครับนี่สวนผักสวนครัวเล็กๆครับประมาณนี้ครับ เอาไว้ให้นั่งชมด้วยนะครับ แล้วก็การปลูกผักแบบนี้กินเองแบบนี้ครับก็ดีอย่างหนึ่งคือว่าเรา ดีต่อสุขภาพเพราะว่าเราไม่ต้องฉีดยาเยอะๆเหมือนที่เขาทำระบบฟาร์มนะครับท่านผู้ชมนี่ครับเป็นยังไงบ้างครับ ตรงนี้ครับผม3 เมตรคูณ 5 เมตรครับท่านผู้ชม แบบนี้ก็คือมีแหลกสีดำแบบนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เสาครับอย่างที่บอกมีกระเบื้องครับพันมาถึงตรงนี้ด้วยครับผม นี่ครับ วิวดีวิวสวยมากครับ เสร็จจากระเบียงด้านหลังนะครับ แล้วก็เราวนกลับมาที่นี่ครับ เป็นห้องพักผ่อนนะครับ ดูหนังฟังเพลงแบบนี้นะครับ แล้วก็เราครับนี่ครับเดินผ่านมาครับจะไปด้านหน้าบ้านนะครับ ผมนี่ครับมันจะมีบานสไลด์แบบนี้นะครับผมนี่ครับเราเปิดออกมาครับมาดูห้องนอนใหญ่ห้องนี้ครับนี่ครับท่านผู้ชมเป็นยังไงบ้างครับมีห้องนอนแยกต่างหากนะครับผมห้องนอนห้องนี้ขนาด 6 เมตรนะครับท่านผู้ชมตรงนี้คือ 6 เมตรคูณ 5 เมตรครับท่านผู้ชมครับนี่ครับกว้างขวางใหญ่โตขนาดไหนครับดูเอาเองนะครับผม ย้ำนะครับบ้านหลังนี้ครับหน้ากว้างประมาณ 14 เมตรท่านผู้ชมอ๋อ14 เมตร 50 เพราะมันมีส่วนยื่นห้องน้ำไปครับ ตัวบ้าน 14 เมตร 50 ครับท่านผู้ชม จากหน้าบ้านไปหลังบ้านประมาณ 17 เมตรท่านผู้ชมครับกว้างใหญ่ไพศาลขนาดนี้ครับงบประมาณเท่าไหร่เราจะติดตามกันท้ายคลิปครับผมถ้าจากห้องนอนนี้ครับด้านหน้าบ้านเราเดินมานี่ครับผม จากห้องนอนนี้ครับเราจะวนมาที่ห้องน้ำนะครับท่านผู้ชม มาดูห้องน้ำห้องนี้ครับให้กล้องแผนไปรอบๆเลยครับผมว่ามันกว้างใหญ่ไพศาลขนาดไหนครับผม ห้องน้ำห้องนี้ครับขนาด3เมตรคูณ3เมตร50ครับผม กระเบื้องก็ออกโทนเทาครับบรรยากาศก็อย่างที่เห็นนี้ครับมีทุกอย่างให้แล้วนะครับผมอันนี้คืออ่างล้างหน้าครับแล้วก็เคาน์เตอร์ตัวนี้ แม้แต่ทุกทีมผมบอกก็แซวมาดามคนนี้บอกว่าทำไมเคาน์เตอร์นี้มันสูงจังครับเพราะว่าฝรั่งเขาจะตัวสูงมากครับเคาน์เตอร์เลยดูสูงกว่าปกติเขาจะ fix มาประมาณนี้ครับประมาณ90เซนครับซึ่งปกติเราทำประมาณ80ไม่เกิน85ครับตัวนี้ครับประมาณเนี่ยครับ90 95เซนเลยแหละครับผม แล้วในห้องน้ำห้องนี้ครับก็มีทุกสิ่งทุกอย่างอย่างที่บอกครับนี่ครับมีที่พาดผ้ามีชักโครกครับอันนี้คือลูกค้าเลือก product ของเขาเองครับก็มีการบวกลบคูณหารกันนะครับแล้วก็ในส่วนห้องน้ำครับเราก็ทำกั้นไว้แบบนี้ให้นะครับลูกค้าเขา request แบบนี้ครับ ตรงนี้ก็สามารถเปิดได้อย่างที่บอกนะครับเปิดได้หมดเลยครับผม หลังนี้ก็เพิ่มน้ำอุ่น rain shower แบบนี้ครับสวยงามขนาดไหนครับถูกใจใครหลายคนในห้องน้ำห้องนี้ครับ3เมตรคูณ3เมตร50ครับท่านผู้ชมครับกว้างขวางใหญ่โตมากครับ ทอๆกับห้องนอนผมเลยได้ครับห้องนี้ สำหรับสีบ้านหลังนี้นะครับออกโทนเทาๆแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับสีภายในบ้านนะครับออกเทาๆอ่อนๆแบบนี้ครับเบอร์ 141-2 นะครับผมแล้วก็ส่วนสีภายนอกบ้านนะครับสีโทนนอกบนนะครับออกเทาๆนั่นนิดนึงครับเบอร์ 141-4 ครับส่วนตัวเทาเข้มๆด้านนอกนั้นนะครับท่านผู้ชมเป็นสีเบเยอร์นะครับเบอร์ 141-5 นะครับท่านผู้ชมเห็นภายในหลังนี้เห็นภายนอกหลังนี้อยากได้สีบ้านหลังนี้ครับท่านผู้ชมก็สามารถติดต่อที่ช็อปเบเยอร์คูได้เลยนะครับผม บ้านหลังนี้อย่างที่บอกนะครับ กว้าง 14 เมตรครับ ลึก 17 เมตรนะครับท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมท่านใดอยากได้บ้านหลังนี้นะครับผมแนะนำว่าที่ดินควรกว้างครับประมาณ 18 เมตรนะครับผมแล้วก็ลึกประมาณสัก 25 เมตรเป็นอย่างต่ำนะครับบ้านหลังนี้ 222 ตารางเมตรท่านผู้ชม รวมที่จอดรถครับ 222 ตารางเมตรนะครับผมประมาณนี้นะครับผมแล้วก็งบประมาณตอนนั้นคือเริ่มต้นที่ 3 ล้านบาทครับ3 ล้านบาทเท่านั้นเองครับแต่ว่าฟังก์ชันหลายๆคนว่าทำไมน้อยจังคือดูห้องนี้ก่อนครับเราสามารถแบ่งแยกเป็น2ห้องได้แต่ว่าลูกค้าขอเป็นห้องเดียวนะครับผม ท่านใดที่สนใจสร้างบ้านก็โทรหาเราได้ครับ 063-7899666 ครับ 063-7899666 ครับหรือว่าคลิกเฟซบุ๊กครับมา add friend มาติดตามเราได้ครับศรีสะเกษสร้างบ้านครับหรือว่าทางช่อง TikTok ครับก็ศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับผมแล้วก็ ทาง YouTube ที่ท่านชมอยู่ตอนนี้ครับศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับผมศรีสะเกษสร้างบ้านยินดีรับใช้ทุกท่านนะครับขอให้ติดต่อมาสอบถามได้ครับไม่สร้างกับเราไม่เป็นไรครับมาสอบถามมาพูดคุยเป็นเพื่อนกันได้ครับคลิปนี้ศรีสะเกษสร้างบ้านครับผมขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมผลงานของเราตลอดมานะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ